รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แค่อยากให้เธอลาลาลาไปกับฉันทุกนาที วันนี้ฉันมีอารมณ์พิเศษ ทำไมฉันก็ไม่รู้ เพราะใครฉันก็ไม่ได้สังเกต I don't know.
วู้ฮู้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Guest House on the Road เจอกับเราแม่ลูกอีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ถนนครับคุณแม่ถนนที่เรามาเนี่ยคือถนนหนองยายบัวตำบลหนองกวางครับ
The Guest House on the Road อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ยังอยู่ที่คนงาม
อะ
คนงามไงคนงามคนสวยคุณแม่
อ๋อคนสวยโพธารามคนงามราช
คนงามบ้านโป่งเออนี่
เออนะก็อยู่ราชบุรีอยู่มาตลอดเลย
ใช่เอ้ยเอ้ยว่าแต่เต๋าครับเต๋า เต๋าครับ
จะเล่นไฮโลเหรอเรียกเต๋าเนี่ย
ไม่ใช่ลูกเต๋าแม่ เต๋านี่นะครับทั้งเสียงดีทั้งสูงทั้งขาวโอ้โหสูงยาวเข่าดีเลยครับคุณแม่
นี่ไปติดผู้หญิงที่ไหนอีกก็ไม่บอกแม่อะ
คุณแม่เพอเจอแล้วครับเดี๋ยวคุณแม่รอลูกอยู่นี่นะครับเดี๋ยวลูกไปตาม
มัดมาลูกไปไหนแล้วไปด้วยกันตลอดนะ
อะไรครับ ไหนอะเป็นอะไร
แม่ไปด้วย แต่ก่อนเนี้ยไปไหนมาไหนจูงแม่มันเดี๋ยวนี้มันเอาแค่ปลายก้อยเขี่ยๆลากมา
เฮ้ย น้องจ๋าน้อง
ติดแต่ผู้หญิงเนี่ย
น้องครับ
หืม
เออแม่ครับเดี๋ยวแม่รอนี่นะครับเดี๋ยวลูกมานะครับ
ฮะโอ้ยเดี๋ยวก่อนลูก
อะไรครับ
ลูกเป็นผู้ชายแล้วลูกเข้าไปหาผู้หญิงเขาอาจจะยังไม่ได้เรียบร้อยอยู่มันไม่ดี
เฮ้ยแม่คิดมากไม่ได้ลูกโตแล้วแม่รอนี่นะอย่าตามเข้ามานะแม่นะ
อะลูกลูกลูก
เอ้าเฮ้ย เต๋า เต๋าครับ เอ้าเหรอทางนั้นเดี๋ยวเต๋าเสร็จแล้วเดี๋ยวเต๋าไปไหว้แม่พี่หน่อยนะ โอเคโอเค ครับผม
มันจะไม่ดีลูกชายของแม่ไปทำ
โหย นี่กัน อะไร โอ้ยแม่ครับโอ้ยโอ้ยแม่ครับลูกบอยแม่รอตรงนู้นแม่มาทำไมครับเนี่ย
แม่เป็นห่วงลูกมันไม่งามนะ
เออเต๋าเดี๋ยวอยู่กระเป๋าพี่ต้องมาไหว้แม่พี่ด้วยนะ
ได้ครับได้ครับแป๊บหนึ่ง
เออ
หูแว่วเปล่าเนี่ย
ไปเลยไปเลยนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่แม่พี่เองแม่พี่เอง
สวัสดีครับคุณแม่
เอ
สวัสดี
อ
เอ้ย
ครับ
อะไรอะ
ขาวสูงยาวเข่าดี
ใช่ที่
ครับ
เต๋า เอ เอฟ แปดนี่คุณแม่
ใช่แล้ว
สเปคลูกเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่แม่เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ใช่
นี่เขาเป็นน้องในวงการไงรุ่นน้องพอดีอย่างนี้คุณแม่คือน้องเนี่ยเขาชอบธรรมชาติรักธรรมชาติแล้วคุณแม่ของน้องเขาเนี่ยก็รักธรรมชาติเหมือนกันแล้วก็อยากจะมาเรียนรู้เรื่องของการปลูกพืชปลูกผักอะไรอย่างนี้ไงก็เลยพามาเที่ยวที่ไร่
อ๋อ
ใช่แล้วครับ
เบญจวรรณ
แหมแล้วก็เลยมาอ่าเลยมาพักที่เรือนเหลืองบรรจงทำไมเลือกเรือนนี้อะจ๊ะ
เพราะว่าเป็นชื่อของพันธุ์ขนุนครับเพราะชอบกินขนุนอยู่แล้วเขาตั้งชื่อเรือนแต่ละชื่อเนี่ยตามสายพันธุ์เลยอย่าง
นี่
มีอะไร
เช่นนะครับมะยงชิดนะครับแป้นสีทองอะไรประมาณนี้ครับผม
โอ้นี่แม่มาศึกษาจนรู้ดีเลยแม่โล่งใจ
อ๋อ เห็นไหม เออ เออเออกระเป๋าเป๋า
แล้วกระเป๋าไปอยู่กับเขาได้ไงอะ
เฮ้ยไม่เมื่อเช้านี้ไงเมื่อเช้านี้คือว่าลูกจะไปเดินเที่ยวแล้วมันหนักก็เลยมาฝากไว้ที่ห้องน้องเขาก่อน
เอ่อ
โอ้ยโล่งใจไปทุกเปลาะเลย
เออไปไปเดินเที่ยวดีกว่าเนอะ
ครับ
อ่ะ
ไป
ไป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 แม่ไป
อย่าเพิ่งไปเลยลูก
อ้าวทำไมอะ
เอา
การเดินเที่ยวเราจะต้องมีพลังงานในร่างกายไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
แม่นี่สองสองเสียงต่อหนึ่งนะเอางี้เพื่อความยุติธรรมไปกินข้าวกับแม่ดีกว่าปะ
อืม อ้าว สองสี่หนึ่งสี่
ครับ
อืมอืม
อะไรครับแม่
ลูกเต๋านี่ไปรู้จักกับลูกหยวนได้ยังไงจ๊ะ
ผมชอบคบกับรุ่นพี่ครับผมแล้วก็พี่เขาเป็นรุ่นพี่ผมแล้ว
ครับผม เออ
นะฮะแล้วก็ติดตามผลงานมาตั้งแต่ดาคอนไฟว์นะครับ
นี่ไง
โอ้โหนี่
ซิทคอมที่ผมติดตามตลอดดูทุกสัปดาห์เลยแล้วก็พี่เขาเล่นฟิตเนส
เอ้ยขอบคุณมาก ครับผม
ด้วยหุ่นดีโอ้โหดูกระดิกนม
ใช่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 
นี่ใจเย็นๆแหมพอเขาชมแล้วเนื้อเต้นเลยนะลูกอ่ะ
ครับผมครับผมมันเป็นมันเป็นเป็นเกียร์ออโต้
นี่
นะฮะผมก็เลยอยากจะเล่นฟิตเนสอยากหุ่นดีเหมือนพี่
ลูกแม่
เอ
เขา
ดีใจจังเลยเพราะว่าลูกแม่ก็แก่แล้วอ่ะเนอะก็ได้มีเพื่อนเด็กๆแม่ก็ดีใจด้วย
อ โอ้โห มาพูดถึงอาหารที่คุณแม่หิวดีกว่า เฮ้ยแล้วนี่เขามารู้จักที่ทางอาหารอะไรตรงนี้ได้ไงอ่ะในเมื่อเป็นคนไม่ใช่คนที่นี่ด้วยคนศรีสะเกษด้วย
คนกาฬสินธุ์ครับผม
เออคนกาฬสินธุ์
ก็คือเป็นคนชอบกินอยู่แล้วคนชอบหาสรรหากินอยู่แล้วครับคือกินได้ทุกอย่างที่ไหนอร่อยอะไรยังไงเนี่ยคือจะไปศึกษามาเลยแล้วอย่างแฟนคลับนี้เขาก็จะรู้ว่าเราชอบกินเขาจะสรรหาสถานที่อย่างเรามาถ่ายรายการที่เนี่ยเขาก็ทวิตเตอร์มาบอกว่าเนี่ยต้องเมนูเด็ดต้องอันนี้นี้
อ๋อ ปุ๊บ
อ๋
นี้นะอะไรเงี้ย
โอ้ดีดีอ่ะ
อโอ้
ครับผม
มีแฟนคลับทวิตเตอร์
ดีเนอะ
ฮะ
ลูกอะมีไหม
เออไม่มีอ่ะมีแต่คนตามเข้ามาด่าในอินสตาแกรม
ไม่มีใครด่า
เออ
แต่นี่นะคุณแม่กำลังคิดว่า
ว่า
ฮะ
มันขาวเองหรือไปฉีดอะไรเข้าไปในตับเปล่าจ๊ะ
ฉี่เข้าไปในตับเลยครับ
อืม
เออ
คือขาวแต่ตั้งแต่เกิดแล้วครับผม
เหรอคะ
ครับ
ใช่ครับ
เป็นคนจีนไหมหรือว่ายังไง
คือมีเชื้อไทยเชื้อจีนเชื้อเวียดนามครับผม
อ๋อ
อ๋อเวียดนามไงเวียดนามแม่พูดเวียดนามได้ปะล่ะ
ตรงตรำตรุงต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 ุง
ไม่เวียดนามพูดไม่ยาก คำว่าก็เวียดนามไงพูดยากตรง
อะไร
โอ
ไหนพูดเวียดนาม
้ยเซ็งเป็ดเลย
เดี๋ยวกินให้อิ่มเลยนะแม่จัดให้หนักเดี๋ยวพาแม่ไปเดินย่อย
โอเค ได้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 
แล้ววันนี้มีผู้ชายจะแนะนำแม่คนหนึ่งด้วย
โอ้โห
โอ้ยสุดยอด
สนับสนุนโดย ยามาฮ่า ฟีโน่
แม่เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมลูก อันนี้มัคคบุรุษผลหรือเปล่า
ไม่ใช่มักกะลีโหแม่ตลกมากนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าหนูอายุเท่าไหร่จ้ะตัวนิดนึงเอา
เขา เขาแก่แล้วแต่ว่า
โอ้
เขาตัวเตี้ย
โอ้ คุณหยวนทำไมพูดอย่างนี้ฮะ
เอาโทษครับผมเอา
พี่คะขึ้นหลังหนูต่อยไหมคะกลัวต่อยไม่ถึง
เดี๋ยวพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อนลินทร์นะครับเออเป็นผู้ดูแลไร่เบญจวรรณ รีสอร์ทที่นี่ครับผม
เหรอคะ
ผมได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ย ไม่มีสารพิษเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเป็นเกษตรอินทรีย์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือเราใช้เอ่อพวก ขี้วัวใส่พืชเพื่อพืชเราเต็มพื้นที่แทนปุ๋ย
ค่ะ
ทั่วไปทั้งหลายทั้งปวงเออเราจะไม่ใช้เอ่อพวกเคมีทั้งนั้นครับ
ค่ะ
ผมทราบมาว่าตรงพื้นที่ตรงนี้ตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นดินที่สมบูรณ์นะครับมันต้องมีการพัฒนา
ใช่
อ่าครับครับ
ใช้เวลานานขนาดไหนแล้วใช้วิธีการยังไงครับ
อะไร พัฒนาดินยังไงคะ
ดินเมื่อก่อนมันเป็นดินลูกรังใช่ไหมครับ
ครับ
เหมือนโครงการเขาชะงุ้มโครงการพระราชดำริ
ค่ะ
ของพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยฮะ
อ่าของเจ้าหัวเรานี่แหละ เราก็ไปศึกษาและดูงานที่นั่นมาแล้วก็เอามาปรับปรุงของเรา
เดี๋ยวก่อนนะพี่ หนูทำความเข้าใจก่อน
เออ
ดินที่เห็นสีดำๆเนี่ยแต่ก่อนคือดินแดงๆที่เวลาเราขับรถเข้าไปแล้วเป็นดินลูกรัง
ฝุ่นเยอะๆอ่ะ
อ่าถูกต้องครับถูก
แล้วฝุ่นฟุ้งๆอย่างนั้นหรือเปล่า
โหมันเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ต้องใช่ใช่จริงๆอ่ะบำรุงดินอยู่ประมาณสักปีกว่า
คือพี่ไปขุด
ก่อนที่เราจะลงต้นไม้
ไปขุดดินดำจากที่อื่นมาโบ๊ะลงป่ะฮะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่คือขี้วัวนี่แหละเสร็จแล้วเราก็ปลูกพืชที่อ่าเขาเรียกพืชล้มลุก
ครับผม
อ่าเช่นฟักทอง
อ่
ค่ะ
ถั่ว
า ถั่วอ่า
ทัว
อ่าเสร็จแล้วเราก็เก็บผลผลิตเสร็จแล้วเราก็ไถกบเขาซะเอาต้นมาไถกบเป็นปุ๋ยพืชสดอีกทีหนึ่ง
มีอีกเรื่องลูกได้ยินเรื่องการพัฒนาที่ดินใช่ไหม
ใช่ครับ
แม่ได้ยินเรื่องน้ำอันนี้ไม่รู้โม้หรือเปล่า
อา
เขาบ่อกว่าใช้ระบบน้ำแบบอิสราเอลพูดเลยอิสราเอลเนี่ยใช้ระบบน้ำได้ยังไงในเมื่อเขาเป็นประเทศที่เป็นทะเลทราย
อย่างแปลงนี้ใช้พนักงานสักสามคน
หืม
ต่อหนึ่งวันเสียค่าแรงเยอะแต่ผมเดินท่อเหมือนอิสราเอลเขากดสวิตช์ทีเดียวผมสามารถจะลดน้ำกี่นาที กี่ชั่วโมงก็ได้
ที่สวนเนี่ยปลูกผลไม้อะไรบ้าง
ของเราที่ขึ้นชื่อก็คือ มะยงชิดเห็นไหมฮะที่คุณดูอยู่นี่แหละครับมะยงชิดตอนนี้
นี่ลูกยังกับไข่เนี่ย
อ่าครับผมที่ขึ้นชื่อที่คนก็ต้องตามมาชิมของเราของเราจะ กรอบและหวานมะม่วงเขียวเสวย
ค่ะ
ฮะ
อ่ามันคุณสี
บางอะไรนะครับ
นี่ขนาดแก่
มันขุนศรี
อ๋อมันขุนศรี
อ่า
ไม่ไม่รู้จักอ่ะ
มะม่วงเหรอคะ
ครับอันนั้นมาสีทอง
รู้
แล้วก็มีชมพู่ทับทิมจันทร์
เออ
ในมือของคุณนรินทร์นั้นคือมะยงชิดพันธุ์อะไรคะ
ทูนเก้าครับของเราทูนเก้า
พันเดียวเลยไหมคะ
ครับของเรานี่พันเดียวครับพันทูนเก้าพันเดียว
คือทั้งไร่นี่เหมาเนี่ยหนูซื้อพันเดียวเลยนะ
ครับ ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงพันธุ์พืชของเขาไม่ใช่ราคาพันบาทครับ
พันพืชเนี่ยอ่าทูนเก้า
พี่ไปทวงเกือบได้แล้วเนี่ย
แม่นี่นะโอ้โหเอากินกันก่อนปุ๊บ
หวานไหมครับ
กัดเป็นไง
หวาน
อืม
แม่
ไหมครับ
หวานหวาน
พี่ครับผมขอชิมบ้างดีกว่าครับ
อ่า
อร่อย มะยงชิดยังอร่อยขนาดนี้ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูสวนมะม่วงดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ว่ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนี่เป็นยังไง
มะม่วงอะไรนะพูดให้รู้เรื่อง
ครับ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้สีทอง
มา
โอ้โหนี่
นี่อะไรคะสุกทั้งต้นแล้วเหรอคะ
อ๋อนี่ยังไม่สุกครับนี่คือน้ำดอกไม้สีทอง
ฮะ อ๋อที่บอกไง
ใช่ครับ
นี่มันก็เหลืองนะครับไม่สุกฮะ
อ่าเหลือง
อันนี้คือทานได้เลยไหม
ทานได้เลยครับตอนนี้ก็ทานได้เลยแต่ไม่สุกนะครับ
ไม่เชื่อพี่ลอง
อ๋อแสดงว่าพฤหัสอะดิ
อ่า
เอายังไม่สุกไง
อ่า
ถ้าเกิดไม่สุกมากหำๆนิดๆนี่มันจะรสชาติจะเป็นยังไงฮะ
อ่ารสชาติก็ออกเปรี้ยวอยู่ดีครับยังไงก็ต้องสุกครับมันมีรสชาติที่เปรี้ยวแต่ว่าไม่เปรี้ยวมากเหมือนที่เขายังอ่อน
จริงเหรอ
มะม่วงน้ำดอกไม้กับน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยมันต่างกันยังไง
คือรสชาติเนี่ยเขาจะหวานนะฮะแล้วก็เนื้อเขาจะแน่นไม่เละเหมือนน้ำดอกไม้ของโบราณเก่าๆเราคนโบราณเก่าๆ
ฮะ
อ๋อนี่เนี่ย
มันจะเหี่ยวๆเดี๋ยวผมจะพาไป ชมและชิมผลผลไม้ที่อร่อยอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
เจอของเปรี้ยวเข้าไปติดอ่างเลยนะ
เป็น เป็นมะม่วงนี่แหละแต่ว่าพันธุ์บางขุนศรีนะครับ
อืม
โอ้ผมรู้จักแต่บางขุนพรหมอ่ะ
อ่า
คนละอย่างพี่
บางขุนนนท์แล้วครับ
เอ
นั่นนะโอเค
ไ
อ
ไปไปเลยดีกว่าไป
ง
ไปครับมา
ลุยเลย
มาเลยครับ
เลยครับเชิญเลยครับทางนี้เลยทางนี้เลยครับทางนี้
เปรี้ยวน้ำลายไหลเลย
อืม
เลยทางนี้
เนี่ยเขาไม่ธรรมดานะเนี่ยเล็กพริกขี้หนูนะเนี่ยพี่นรินทร์เนี่ย
นี่ใช่ไหมครับพี่นรินทร์ต้นนี้เลยใช่ไหมฮะ
อ่าครับต้นนี้เลยครับเนี่ยเนี่ย
ที่บอกว่าของแปลกเนี่ยนะ
บางขุนศรีนะครับ ใช่ครับนี่นะบางขุนศรีนะครับที่ว่าหาทานยาก
ทรงมัน
โถ
และรสชาติอร่อยครับ
เออ
ไอ้ที่มันทานยากเพราะว่ามันผอมเนื้อน้อยป่ะคะ
จะ ไม่ใช
เออ่ ทรงมันแปลก
คือหาทานยากหาทานยาก
เหรอคะ
มันปลูกขึ้นยากครับ
เออ มาผมคนเขาจะไม่ค่อยค่อยค่อยรู้จักกันใช่ไหมฮะ
อย่ากินเลยลูกอกตัญญูอ่ะ
อืม
ๆโอ้แล้วพี่ก็ฝานเม็ดไม้ผมเลยนะ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยครับ
เดี๋ยวแม่เวอร์อีกแล้วเวอร์อีกแล้ว
เดี๋ยวให้
จริง
เดี๋ยว
อร่อยอร่อยอร่อย
หอมด้วย
อืมเออเฮ้ย
เนี่ยครับผมนะ
อืมน้ำปลาหวานเนอะ
อืมถ้าแก่รสชาติเขาจะออกเปรี้ยวนิดนึง
อืม นี่หวานด้วยนะ
กรอบกรอบมันๆแล้วก็หวาน
นี่หวานด้วยเขาบอกว่าที่นี่มีที่เที่ยวเยอะเลย
ครับผมเราจะพาไปชมแกะในไร่เบญจวรรณเราครับแกะเราสะอาด
อ่า
และเราจะอาบน้ำทุกเจ็ดวันเพื่อ
อ๋อ
ฆ่าเชื้อทั้งหลายทั้งปวงไม่ต้องกลัวครับ
ขอบคุณพี่นรินทร์มากนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้นี่ให้เราได้ทั้งทานผลไม้ดีๆนะครับผลไม้อร่อยๆอย่างนี้ด้วยได้ความรู้อีกด้วย
อ่าครับผมครับผมครับผมอ่า
ใช่และที่สำคัญสะอาดด้วย
ครับ
ใช่
ปลอดสารพิษ
นี่พี่อยากฟังเพลงเพราะๆอ่ะไปฟังเพลงเล่นกีตาร์เป็นไหมจ๊ะ
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อ่ะเป็นครับผม
เออเดี๋ยวเล่นกีตาร์ให้ฟังหน่อยนะ
แม่ผมเนี่ยไม่รู้จักแก่จริงๆนะเนี่ยเด็กเด็กวัยรุ่นอะไรชอบไปคอเคลียร์กับเขาไม่ไม่เหมือนผมเลยผมนี่นะเรื่องสาวไม่เคยยุ่งยุ่งแต่ผู้ชายพี่นรินทร์ว่างไหม
โอ้ฟังเพลงอะไรก็ได้ที่เหมาะกับวัยอ่ะ
เออครับโอเคเลยครับ
ฮะ
เฮ้ยพี่นรินทร์เล่นด้วยเนี่ย
สนับสนุนโดย ดอกจัน เก้าเก้าเก้า สี่เหลี่ยมจาก เอ ไอ เอส สามจี
อย่าทำให้ฉันรักเธอเธอไม่รักฉันกลัวตัดใจไม่ไหว เธออาจกำลังเลือกใครแต่ใจฉันมันกำลังรักเธอ อย่าเข้ามาใกล้ชิดถ้าเธอไม่คิดได้ยินว่าเธอเหงาใจ ยิ่งอยากเจอ ทำไมรักกัน ทำไมควรทำให้รัก
หมดแล้ว
โอ้โห
หมดแล้วลูกโอ้โอ้โอ้
โอ้โห สุดยอด
มามามาขวดใหม่ขวดใหม่อุ้ยวันนี้ตกบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ใช่เลยครับคุณแม่
นี่นะเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกคนโตเลย
ครับ
เออคุณพ่อคุณแม่เป็นเป็นลูกไหมเป็นลูกไหม
คุณพ่อกำลังกินหญ้าอยู่
อ๋อ
อ๋อ
ตกใจว่าลูกเป็นพ่อ ดูว่าได้เลื่อนตำแหน่ง
นี่ชื่อแม่เขียด
ไม่เขียดตัวตัวไหนฮะ
ตัวเนี้ย
ลุง
อ๋อ
ตัวเนี้ยแม่
เขียด
ลูกไม่เขียด
เขียด
คือเขา
หน้าตาดูเป็นฝรั่งเลยชื่อเขียดนะฉันน่าจะชื่อเขียดมากกว่า
แต่จริงๆคุณแม่อย่าเมามอยไปนะที่นี่แกะเขาทุกตัวเนี่ยเป็นซุปตาหมดเลยฮะณ
เหรอ
เดชน์ยาย่าอ้ำเอิ้มมีครบทุกโหทุกชื่อเลยนี่ต่อไปนี่เจ้าของบอกว่าจะตั้งชื่อผมแล้ว
เป็นยังไงเขียดชอบพี่พี่เต๋าเล่นดนตรีไหมครับเล่นกีตาร์ชอบไหมเขียดไม่สนเขียดจะกินแต่นม
ชอบไหมครับ โอ้โหแต่ว่านี่
โอ้
ไม่ธรรมดานี่เขามีเพลงของเขามาด้วยคุณแม่เพลงล่าสุด
ใช่ วิซิงเกิลล่าสุดคุณฮอตฮิตมากเลยนะชื่ออะไรนะอันนี้
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึงครับผม
เออ
อันนั้นคือชื่อเพลงด้วยป่ะฮะชื่อ
ชื่อเพลงด้วยครับ
แกะยังชอบฟังเพลงเลย
จะมากินกีตาร์แล้วเรียนแล้วนะ
เต๋าเลยอ่ะเออ
เต๋าอะเต๋าก็ชอบฟังเพลงใช่ไหม
พูด ฟังเพลงแนวไหนบ้างครับ
ชอบครับ ก็ฟังหลายแนวครับฟังหลายแนวตอนเด็กๆเนี่ยคุณป้าจะเปิดเพลงแนวลูกกรุงเก่าๆมาให้ฟัง้
โอ
เพลงอะไรบ้างจ๊ะ
สุรพลสมบัติเจริญสุรอะไรเงี้ยครับ
โอ้เพื่อนกันกับแม่ผมเลย
นั่นมันลูกทุ่งไหมลูก
ก็จะกึ่งกึ่งครับ
กึ่งกึ่งมี
อ๋อกึ่งกึ่งเหรอ
ใช่ครับเพลงใช่ครับมีลูกกรุง
ลูกกรุงด้วยครับมีลูกกรุงด้วย
อ
ด้วยครับ
อ่าแล้ว
ืม
แล้วก็
ก็
เพลงลูกทุ่งอยู่แล้วเพราะบ้านอยู่กาฬสินธุ์อยู่แล้วครับคลื่นวิทยุจะไม่เปิดเพลงสตริงจะเปิด
เหรอ
อ๋อลูกทุ่ง
หมอลำ ซะส่วนใหญ่ทุกคลื่นจะเปิดหมอลำเลย
ดึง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 ่
ใช
น่ารักเล่นได้ไหมเล่นได้ไหม
โหนี่เล่น
เล่นไม่ได้
อันนี้พอแหมลำขึ้นมาปุ๊บดีดเลย
คนละแนว จะฟังตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยโตขึ้นมาค่อยๆเปลี่ยนแนวเป็นแนวร็อกแล้วอันเนี้ยเป็นแนวร็อกพี่แบงค์วงแครชอะไรดากอนดากอนไฟก็เคยฟังนะครับ
โอ้นี่เป็นแนวร็อกด้วย
ฟังแล้วฟังลูกเหมือนเนื้อเลิกใช่ไหม พอฟังกดแล้วป้าบอกว่าลูกอะไรอ่ะอื ไม่ไหวแล้วงานรถแห่อะไรมาเออแล้วเต้นตามพี่หยวนไหม
ไม่ได้เต้นครับผมไม่ได้เต้นแต่ชอบ
ไม่แต่เรานี่ขาแดนนะเนี่ย
ชอบเต้นเหมือนกัน
ชอบเต้นตอนนั้นโอ้ยครับครับ เรียกแม่แล้ว
แม่แม่ลูกมา
เต้นตอนนั้นตอนมสามเต้นบีบอยกำลังฮิตเลยตอนนั้น
โห ไอ้ที่แบบว่า
ชุบชุบยกตัว
นี่ออกไปเล่นละ
ไปแล้ว ไป
เฮ้ย
โอ้ผมเต้นแบบนี้ครับเกิดอุบัติเหตุเลย
เออ
ฮะ
อ้าวจริงเหรอ
ทำให้เลิกเต้นเลย
ไม่คือเกิดอุบัติเหตุไปเต้นอยู่ริมถนนไงแล้วมอไซค์ขับมาแล้วเสยไปยังเข้า
เปี้ยงเข้าไปปุ๊บกระเด็นไปปั๊บสิบล้อทับหน้าแพท
นั่น นั่นคงตายแล้วครับ
เอาเขาถึงเรียก
ไม่ใช่
street dance ไง
อ๋อเต้นข้างถนน
ไม่ใช่ เขาไม่เต้นในถนน
คือลงผิดท่าข้อเท้าพลิกครับแล้วก็ทำให้เส้นเอ็นอักเสบ
โหพอประสบอุบัติเหตุปุ๊บข้อเท้าพลิกจุดเปลี่ยนของชีวิตเลย
ใช่ครับ
ก็เลย
ก็คือเลิกเต้นไปเลยตอนนั้น
หยุดบีบอย
เลิกเต้น
หยุดบีบอย
แต่ตอนประกวด เอ เอฟ เขาก็ยังต้องเต้นนะ
อืม
ใช่ตอนนั้นก็ยังต้องเต้นแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยหายดีแล้วครับ
แล้วมีผลกับขากับเท้าอะไรไหมคะ
มันก็มีครับเวลาแบบเราลงผิดท่ามันก็จะมีแบบ
แป๊บ
เส้นมันพลิกขึ้นมา
อุ้ย
แล้วเราก็เลยต้องต้องดันมันลงไปอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
เจ็บจนแบบหายเจ็บแล้วครับ
พอข้อเท้าเจ็บปุ๊บก็เลยผันตัวเอง
ไปเป็นพระเอกเลย
เป็นพระเอกเลย
ผมไม่ได้เองเลย
เล่นละครเลยใช่ไหม
เออเล่นละครเลย
เล่นหนังก่อนเล่นหนังก่อนยอดมนุษย์เงินเดือนครับ
เรื่อง
กับพี่ติ๊ก
อ๋อ
แล้วก็มาประโยคสัญลักษณ์กับพี่หมิวลลิตาละครเรื่องแรกในชีวิตครับกับคู่ปรับสลับร่างทางช่องสามครับผมกับพี่แพนนภา
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีก้าวต่อไปที่จะเป็นพระเอกเต็มตัวมีใครติดต่อมาแล้วบ้างหรือยังคะ
ครับ ตอนนี้ก็มีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่กำลังจะเข้าโรงครับผม
โอ้
ฟินสุโค่ยครับผม
ฟินสุโคย
โอ้เป็นสุโค่ยเป็นสุโค่ยเป็นสุโค่ย
ใช่ครับ
เหรอ
ตอนนี้ถ่ายทำจบแล้วครับผม
โอ้
นี่เขากวาดการเป็นพระเอกทั้งภาพยนตร์ทั้งละครนี่กำลังจะก้าวเข้ามาเล่นละครเต็มตัวอะไรเล่นยากกว่ากันละครกับภาพยนตร์
เออ
ยากหมดเลยครับเพราะว่ามันต่างกัน
เหรอ คนละศาสตร์เลยเนาะ
คนละศาสตร์เลยครับอย่างละครก็ถ่ายอีกแบบหนึ่งอย่างหนังก็อีกแบบหนึ่งครับผมก็
อืม
ต้องเรียนรู้กันไปเพราะผมก็มือใหม่ครับต้องเรียนรู้อีกเยอะครับ
แล้วต้องไปเรียนไหมเรียนแอคตรง acting อะไรไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับแล้วก็ตอนไปเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็ก็เก็บเกี่ยวจากตรงนั้นด้วยเวลาเราไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยครับ
เอาเดี๋ยวเราจากกันไปจบกันไปวันนี้นะครับลากันไปด้วยเพลงเพราะๆของน้องๆเขาเลยดีกว่า
ใช่แหมไม่อยากจะลาบรรยากาศสบายๆอย่างนี้เลยต้องขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับเบญจวรรณรีสอร์ท
ครับ ใช่ไร่เบญจวรรณ รีสอร์ทนะฮะที่โพธารามจังหวัดราชบุรีนี่เอง
ใช่ค่ะมีทุกครบทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของเอ่อสวน
ครับ
นี่แต่มีเลี้ยงแกะนะคะแล้วก็อุ๊ยบรรยากาศสบายมาก
เลี้ยงแกะ ที่พักก็ดีด้วยนะครับแล้วคุณนรินทร์ด้วยที่พาเราไปเที่ยวเนาะ
ใช่ ใช่นะคะต้องขอบคุณน้องเต๋ามากๆนะวันนี้มา
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
ร่วมสนุกกับเรานะ
ครับยินดีมากเลยครับสนุกมากครับผม
เอออุตส่าห์มาด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยววันหน้ามาอีก
ได้เลยครับผม
นะครับอ่ะวันนี้เราลากันไปนะฮะอย่าลืมนะฮะพบกับเรานะฮะสองแม่ลูกนะครับกับ
ค่ะ
The Guest House on the Road นะฮะวันนี้เราลากันไปพร้อมเพลงเพราะๆของน้องเต๋าครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง ก่อนจะถึงวันที่เธอเดินจากไป จะทำทุกทางให้เธอยิ้มให้ได้ ให้เธอยิ้มกับฉันอีกครั้ง ก่อนวันสุดท้ายจะมาถึง จะทำให้เธอรู้ว่าอีกนานเท่านานแม้ ว่าเธอ เลือกที่จะลืมฉัน แต่ฉันไม่ลืมเธอ